สวัสดีครับ
ครับผมผู้กองโค้ชนะครับ จากหน่วยสืบราชการลับนะครับ วันนี้เราจะเป็นปลอมตัวเป็นพ่อค้ายาเสพติดนะครับ อันนี้หมวดคอสโมนะครับ จะเป็นลูกน้องในทีม นะครับ วันนี้เราจะไปไล่ล่าตชดหลงถิ่น นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตชดหรือเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน อันนี้คือคุณพ่ออนุวัฒน์นะครับ จะเป็นฝ่ายเดียวกันตรงนี้พร้อมยัง ไปเลยลงก่อนลงก่อน วันนี้เราจะไปไหนกันดี ไปทำงาน ทำงานมาเปิดเสียงแล้วเหรอ
ยิงได้
เฮ้ยอยู่ไหนนะออกลาดตระเวนครับ ช่วยเราออกลาดตระเวน
เฮ้ย เฮ้ยเจอศัตรู
เฮ้ย เราเป็นใครอ่ะ ไป เฮ้ย
ไปเลย
ไป
ได้ครับช่วยผมด้วยผมโดนไล่ล่าครับ ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
เสร็จแล้วเดี๋ยวรับนะครับหนึ่ง เสร็จแล้ว